สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ ได้เห็นภารกิจแรกในฐานะประธานอาเซียนของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนจบลงไปแล้วอย่างเป็นทางการ กับการเดินทางไปเยือนเมียนมา และได้พบกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำการทำรัฐประหารในเมียนมานะคะ การเดินทางไปครั้งนี้ถูกจับตามองอย่างมาก ไม่ว่าจะการไปเพื่อที่จะสานต่อภารกิจตามฉันทามติของอาเซียน แล้วอีกด้านหนึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนกับการเดินทางไปครั้งนี้ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์มาประเมินสถานการณ์ค่ะ ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจไหมคะสำหรับการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะ
ทางฝั่งของกัมพูชาก็บอกว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ แต่ทีนี้กลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่กับคำกล่าวอ้างของทางกัมพูชานะครับ บอกว่าเป็นการให้ความชอบธรรมกับรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยซ้ำไปครับ คุณผู้ชมครับภารกิจแรกของกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนในการเดินทางเยือนเมียนมาเป็นเวลาสองวันผ่านพ้นไปแล้วนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาก็เปิดการแถลงข่าวทันทีหลังจากเดินทางกลับมาถึงสนามบินนานาชาติพนมเปญครับ
យើងសម្រេចបាននៅក្នុងការចរចាក្នុងការពិភាក្សាជាមួយនឹងមេដឹកនាំរបស់មីយ៉ាន់ម៉ា
รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาเปิดเผยว่าการหารือของผู้นำกัมพูชากับผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับผู้นำสองคนจะผลักดันการหารือกันในกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นอกจากนี้พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็ได้ตัดสินใจขยายระยะเวลาในการหยุดยิงออกไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้ด้วย แต่คุณผู้ชมครับอยากตั้งข้อสังเกตแบบนี้คำถามสำคัญก็คือการหยุดยิงเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่เพราะว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับว่าความรุนแรงก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับความพยายามของกัมพูชาในครั้งนี้จะช่วยให้เมียนมากลับสู่ความสงบสุขได้หรือไม่เนี่ยคงต้องติดตามกันในระยะยาวด้วยนะครับ
ค่ะก็คงจะต้องเป็นโจทย์ที่ท้าทายกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนนะคะ และน่าจะเป็นโจทย์ไปตลอดปีนี้เลยนะคะ คุณพงศทัศน์คะ
ใช่ครับนอกเหนือจากเรื่องของเมียนมาก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการขับเคี่ยวระหว่างสหรัฐกับจีนเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่งเหนือพื้นที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าติดตามน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับการนั่งเก้าอี้ประธานอาเซียนในปีนี้มีโจทย์ท้าทายทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกรอกัมพูชาอยู่ข้างหน้าอีกมากทีเดียวครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัมพูชาขึ้นรับตำแหน่งประธานอาเซียนอย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิดหลัก อาเซียน Addressing Challenges Together หรืออาเซียนร่วมจัดการความท้าทายไปด้วยกัน โจทย์ท้าทายตลอดหนึ่งปีนับจากนี้ ครอบคลุมตั้งแต่การรักษาสมดุล ท่ามกลางการแข่งขันอย่างขับเคี่ยวในด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีน ไปจนถึงการแก้ปัญหาความไม่สงบในเมียนมา อนาคตของอาเซียนถูกหยิบมาพูดถึงในการบรรยายออนไลน์เกี่ยวกับบทบาทของกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียน จัดโดยสถาบันเอเชียอาคเนย์ศึกษายูซุฟอิสฮักของสิงคโปร์ เมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา ปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ระบุว่าอาเซียนกำลังเผชิญแรงกดดัน หลังจากชาติมหาอำนาจเลือกภูมิภาคนี้เป็นพื้นที่ในการแย่งชิงความเป็นหนึ่ง โดยความไม่ลงรอยกันระหว่างสหรัฐกับจีน ตั้งแต่ด้านการเมือง เศรษฐกิจ การค้า ไปจนถึงโลกเทคโนโลยีสารสนเทศ ยิ่งสร้างความกังวลใจให้ชาติสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังย้ำว่าไม่มีสมาชิกอาเซียนชาติไหนต้องการเลือกข้างในความขัดแย้งครั้งนี้ แม้ว่าแรงกดดันจากการขับเคี่ยวอย่างหนักหน่วงของสองชาติมหาอำนาจเป็นเรื่องยากที่จะต้านทานก็ตาม กัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนจะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมแนวคิดพหุภาคีและยึดมั่นในการใช้กลไกของอาเซียนในการรักษาสันติภาพ ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาค
ประสบการณ์ของกัมพูชาเนี่ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตัวสมเด็จฮุนเซนเองนะครับหรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็รองนายกก็คือคุณปักสุคนเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาโดยตลอดนะครับและสิ่งที่กัมพูชาใช้นะครับโดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนใช้มาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือการใช้การเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งถ่วงดุลกันเองแล้วก็สร้างจุดแข็งแกร่งให้กับให้กับกัมพูชานะครับหลายๆคนมักจะเข้าใจไปว่ากัมพูชาเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนนะครับแต่สำหรับนักสังเกตการณ์ทางด้านอาเซียนศึกษาโดยเฉพาะทางด้านการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่มักจะคิดในทางตรงข้ามครับกับมักจะคิดว่ากัมพูชานั่นแหละที่มีความรู้แล้วก็มีความฉลาดหลักแหลมมากในการที่จะใช้จีนและสหรัฐในการถ่วงดุลอำนาจเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับกัมพูชามากกว่าครับ
ขณะที่การจัดการปัญหาความขัดแย้งในเมียนมาถือเป็นความท้าทายของกัมพูชา หลังจากตลอดปีที่ผ่านมาอาเซียนเผชิญแรงกดดันจากประชาคมโลกให้มีบทบาทนำในการแก้ปัญหา ปรักสุคนยอมรับว่าเมียนมามีองค์ประกอบของสงครามกลางเมืองครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการมีสองรัฐบาล มีกองกำลังติดอาวุธ มีขบวนการอารยะขัดขืน และมีสงครามกองโจรเกิดขึ้นทั่วประเทศ สถานการณ์ในเมียนมามีแนวโน้มเลวร้ายมากขึ้นจนอาจนำไปสู่วิกฤตทางเศรษฐกิจสาธารณสุขและมนุษยธรรม นอกจากนี้ยังส่งผลเสียต่อเสถียรภาพความน่าเชื่อถือและความเป็นเอกภาพของอาเซียนด้วย
សន្សឹមសន្សឹមហើយហើយកាលពីព្រឹកមិញទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាក៏ធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ពីវត្តមានរបស់
การเดินทางเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการของฮุนเซนเมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมถือเป็นการประเดิมภารกิจแรกเพียงไม่กี่วันหลังจากกัมพูชารับตำแหน่งประธานอาเซียนต่อจากบรูไน
ដិតយករូបភាព
แต่ภาพลักษณ์ของผู้นำสายอำนาจนิยมการกำจัดศัตรูทางการเมืองรวมทั้งการปิดปากสื่อมวลชนทำให้ฮุนเซนถูกตั้งคำถามถึงความชอบธรรมในการสวมบทผู้พลิกฟื้นสันติภาพในเมียนมา กลุ่มรัฐสภาอาเซียนด้านสิทธิมนุษยชนระบุว่าท่าทีของผู้นำกัมพูชาเป็นการให้ความชอบธรรมแก่รัฐบาลทหารเมียนมาบั่นทอนความน่าเชื่อถือของอาเซียนและขัดขวางกระบวนการฟื้นฟูประชาธิปไตย ด้านผู้เชี่ยวชาญประเทศลุ่มน้ำโขงมองว่าประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีของฮุนเซนน่าจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในเมียนมาได้
สมเด็จฮุนเซนก็เข้าร่วมในประชุมซัมมิตครั้งแรก เมื่อปี สองพันสอง และนับเนื่องจากนั้นมาเนี่ยไม่เคยขาดเลย นะครับไม่เคยขาดเลย สองพันสอง ก็เข้าร่วมครั้งแรก สองพันสิบสอง ก็เป็นประธานอาเซียนครั้งแรก นะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็คือสิบปีถัดมาเนี่ยในปีนี้เขาก็เป็นประธานอีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนับเนื่องนะฮะก็คือว่าประสบการณ์เนี่ยต้องถือว่าสูงที่สุดแล้ว ในแง่ของการเจรจาแล้วก็มีความเข้าใจ องค์องค์ประกอบแล้วก็โครงสร้างของอาเซียนเป็นอย่างดีและที่สำคัญในตัวของเขาเองนั่นแหละเขาก็เคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมินออนไลน์เผชิญปัญหาเช่นเดียวกัน นะฮะบทเรียนหรือว่าประสบการณ์ที่ฮุนเซนมีนะก็ถ่ายทอดให้มินออนไลน์ได้อยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าการที่เขาเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันการเปิดประตูอ้าแขนรับให้มินออนไลน์กลับเข้ามาสู่เวทีเจรจาอีกครั้ง
ตลอดหนึ่งปีนับจากนี้กัมพูชาจะสามารถสานต่อภารกิจตามแนวคิดหลักของประธานอาเซียนได้จริงหรือไม่เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไป คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงสองประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองแล้วก็ถือเป็นบททดสอบความแพรวๆของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในอีกหนึ่งปีนับจากนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับคุณณัฐฐาต้องรอดูกันว่าตลอดหนึ่งปีนับจากนี้เนี่ยเขาจะสามารถทำภารกิจต่างๆให้บรรลุแนวคิดหลักของประธานอาเซียนได้หรือไม่นะครับ
นั่นสิคะเพราะว่าตามหลักการฉันทามติ ห้า ข้อก็เป็นแนวทางที่ผู้นำอาเซียนยึดถือ ถ้าการเดินทางไปครั้งนี้ทำให้ฉันทามติคล้ายๆกับหลอมละลายเจือจางลงไปก็อาจจะเป็นคำถามว่าแล้วผู้นำอาเซียนที่เหลือจะแสดงท่าทีอย่างไรนะคะ
คำถามของผมต่อจากนี้ก็คือแล้วความเป็นเอกภาพของอาเซียนเนี่ยจะยังมีอยู่ไหมนะครับเพราะแน่นอนการเดินทางเยือนเมียนมาของผู้นำกัมพูชาก็มีผู้นำบางประเทศที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกันคงจะต้องรอดูแหละครับว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรบ้างและที่สำคัญ จะปรากฏภาพของมินอองไลน์เข้ามาในจอคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับ
เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับทั้งอาเซียนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ